สนใจหน่อยค่ะ อุ้ย ยัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเฟ Frennicha นะคะ นี่จะให้ดูผมสีใหม่ที่เพิ่งไปทำมาก็คือเป็นสีที่อ่อนที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยทำมาเลยนะ ไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเป็นสีนี้ด้วยแต่ว่าตอนนั้นคือไปถึงร้านแล้วแบบลองดูซะหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอทำออกมาก็คือชอบมาก วันนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมา get ready แล้วก็ไปคาเฟ่พาเพื่อนๆไปเช็คอินอะไรอย่างงี้เนาะโอเคเดี๋ยวเริ่มแต่งหน้ากันก่อนนะคะ จะลงเป็นกันแดด อันนี้ที่เฟนทำก็คือเป็นร้านที่แบบอยู่แถวบ้านแล้วก็ไปแบบ random มากๆ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเมามอยไปด้วยแล้วกันเนาะ ก็คือวันก่อนหน้านั้นอะคือเคยไปสระผมที่ร้านเขาแล้วก็รู้สึกว่าร้านเขาก็ดูดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลองถามเขาว่าถ้าเกิดว่าเราอยากทำสีผมเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่เขาก็บอกราคามาก็โอเคเป็นราคาที่แบบเรารับได้ ตอนแรกอะเฟนตั้งใจทำเป็นสีที่มันแบบเหมือนไล่ระดับนิดนึงเป็นแบบดำแล้วก็ค่อยๆมาเทาเพราะว่าผมเฟนตอนแรกคือโคนมันขึ้นมาประมาณนี้แล้วแล้วมันก็จะเป็นแบบสีออกแดงๆส่วนตรงปลายก็เป็นสีฟอกมันก็จะออกแนวหม่นๆอะไรเงี้ยแต่พอไปถึงอะเฟนก็ถามเขาว่าถ้าเกิดเฟนอยากทำแบบสีอ่อนเลยในอนาคตอะเฟนควรทำยังไงเขาก็แนะนำว่าให้ฟอกเลยอะไรอย่างเงี้ยเฟนก็เลยฟอกไป2รอบพอฟอกเสร็จเขาก็ถามว่าอยากได้สีผมโทนประมาณไหนเฟนก็เปิดเป็นแนวแบบบอลๆอมม่วงๆให้เขาดู
Okay.
เขาก็บอกโอเคทำได้ค่ะอะไรเงี้ยเราก็รอลงสีเสร็จปุ๊บก็ได้ออกมาเป็นสีนี้เลยคือชอบมากข้างบนตรงนี้มันจะออกม่วงแล้วพอลงมาข้างล่างมันก็จะเป็นแบบออกแนวบอลๆเขียวๆเทาๆคือสีมันไม่เท่ากันทั้งหัวเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยผมเฟนอะก่อนที่จะไปทำกับเขาอะมันฟอกมาเฉดสีมันไม่ตรงกันคือข้างบนมันจะมีความเข้มกว่าแล้วก็ข้างล่างมันจะเฟดกว่ามันก็เลยได้ออกมาประมาณนี้เนาะซึ่งรอบหน้าถ้าเกิดไปทำอะมันก็จะสามารถทำให้ข้างบนมันสว่างมากกว่านี้ได้แต่คือตอนเนี้ยเขาก็บอกว่าแนะนำว่าให้พักผมไปก่อนประมาณนึงเพราะว่าถ้าไม่งั้นอะผมมันจะพังรองพื้นก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้คือเฟนทำมา ได้แบบประมาณ 3-4 วันยังไม่ได้สระผมเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากสระเพราะกลัวว่าพอสระแล้วสีมันจะเฟดทำให้แบบมันทองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เลย พยายามยังหมักดองอยู่แต่ว่าก็ซื้อแบบพวกแชมพูม่วงอะไรอย่างงี้มาเตรียมไว้แล้วนะเพราะว่าคนที่เขาทำสีแบบสีบอลสีอ่อนๆอะไรเงี้ยเขาก็แนะนำว่าต้องใช้เป็นพวกแบบแชมพูม่วงมันจะได้ช่วยคอยกดแบบพวกสีเหลืองอะไรเงี้ยเขาบอกว่าวงการผมสีอ่อนเข้าแล้วออกยากจริงไหมใครที่ผมบอลผมอ่อนอยู่ก็คอมเมนต์เข้ามานะคะหรือว่าใครมีแบบพวกผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแบบบำรุงผมอะไรเงี้ยก็คือแนะนำกันเข้ามาได้นะคะผมสีเนี้ยคือถ้าไม่แต่งหน้าก็คือแอบไม่รอดเหมือนกันนะ <laughs> มันแบบเหมือนคุณยายอะเราจะลงเป็นชาแนลตัวนี้นะคะ ลงให้แก้มมันมีความ ระเรื่อระเรื่อ ทุกคนเป็นไงกันบ้างช่วงนี้โควิดมันก็หนักขึ้นแต่ว่าความรุนแรงนี่แอบรู้สึกว่ามันแบบเบาบางลงนะแล้วก็ล่าสุดเกาหลีเปิดประเทศแล้วเราก็มีความแบบอยากไปมากคิดอยู่ว่าเอายังไงดีทุกคนคิดว่าไงเราควรไปไหมหรือยังไงแต่เดี๋ยวเดือนพฤษภาคมจะมีบินไปตุรกีนะคะก็เราติดตามชมคลิปเลยเราจะมีคลิปเที่ยวๆอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆเพราะว่าเก็บกดสุดๆ เฟิร์น say hi กับกล้องหน่อย เดี๋ยววันนี้จะมาสอนแต่งตาแบบ ไอดอลเกาหลีด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าพอทำผมสีเนี้ยแต่งหน้าเราก็ต้องแบบจัดเต็มไปให้สุดเราก็จะเซตด้วยแป้งทรีสักนิดนึง เขียนคิ้ววันนี้จะใช้เป็นของเคสนะคะเพิ่งซื้อมาใหม่เลยเพราะว่าผมเราสีอ่อนก็ต้องใช้เป็นสีที่มันแบบอ่อนๆประมาณนี้เนาะ จากคิ้วเราก็จะแบบ ปัดมาสคาร่าคิ้วกันหน่อยจริงๆเฟนต้องไปซื้อมาสคาร่าคิ้วที่มันสีอ่อนกว่านี้นะ ตาเดี๋ยวนี้เฟนจะใช้เป็นที่เขียนคิ้วนี่แหละสองสีนี้มาผสมกันนะคะลงไปให้ทั่วเลย ตรงตาล่างข้างในตรงเนี้ยทุกคนเฟนจะลงให้มันเป็นสีขาวๆนิดนึง เพื่อที่มันจะได้ดูแบบเหมือนมีความเป็น dolly eye แล้วก็เป็นการหลอกลูกตาด้วย เห็นไหมทุกคนดูมันจะมีความแบบแตกต่างกันเป็นเจ้าสีน้ำตาลอะสีประมาณนี้นะคะ มาย้ำข้างล่างตรงนิดนึง เป็นการแบบเหมือน สร้างเงาหลอกๆ ใช้สีน้ำตาลลงสร้างเงาบริเวณตรงเนี้ยให้มันแบบ ลูกตาเราดูยาวขึ้น แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ย ตรงกลางเฟนก็จะวน glitter ตรงนี้นะคะ ลงไปบริเวณกึ่งกลางตา คือเฟนว่า glitter ของ 3CE ตัวนี้ ใช้แปรงแล้วมันไม่ค่อยติดเลย เพิ่ม shimmer ที่มันเป็นแบบเนี้ย ลงไปบริเวณ ตรงนี้ ไอ้เดี๋ยวเฟนจะเติมเป็นแบบ glitter ลงไปตรงแบบใต้ตาล่างให้มันแบบ ดูมีความไอดอลท่านหนึ่ง อันนี้มันจะแบบมีความ glitter เม็ดแบบเป็นเม็ดๆนิดนึงอ่ะมันชัดดี แล้วก็เดี๋ยวจะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ เขียนตรง ช่วงหางตาให้มันวิงวิงนิดนึง หลักๆของวันนี้คือเหมือนเราจะ สร้างรูปตาที่มันมีความใหญ่ขึ้นอะใครรู้สึกว่าแบบเส้นมันคมไปแล้วก็เอาแปรงมา blend ให้มันฟุ้งๆได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันแบบ มันเป็นเส้นเกินมันจะดูโป๊ะ <laughs> คือเราอะจะพยายาม สร้างให้มันตรงนี้เข้ม ตรงนี้อ่อน ตรงนี้เข้ม แล้วก็ตรงนี้อ่อน แล้วก็ตรงนี้เข้มแบบที่มันกระเถิบลงมาปกติแล้วอะใต้ตาล่างเราจะลงชิดโคนขอบตาใช่ป่ะ แต่ว่ารอบเนี้ยเราจะลงให้มันแบบขยับลงมาอีกนิดนึง ใครที่เป็นแบบคนตาเล็กก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้ได้เลยนะเฟยรู้สึกว่าพอลองใช้แล้วแบบตามันดูโตขึ้นจริงๆ กรีด liner กันนะคะ อันนี้เฟนก็จะแบบใช้ liner สีดำลงแบบข้างในโคนขนตาตรงช่วงหัวตา เราก็จะมีการแบบจิกหัวตาตรงนี้นิดนึง ส่วนตรงกลางเราก็จะแบบลงแค่ตรงโคนขนตานิดนึง อันนี้เฟนใช้เป็นอายไลเนอร์สีน้ำตาลนะคะ เพราะเฟนรู้สึกว่าพอใช้เป็นสีดำแล้วมันจะมีความดุเกินไปนิดนึง ขอเติม liner สีดำ ข้างในโคนขนตาอีกสักนิดนึงดีกว่า เพราะว่าอยากให้ตรงโคนมันเข้ม เนี่ยพอลงสีดำลงไปอะตรงโคนมันก็จะแบบดูมีความเต็มขึ้น ตาเราก็จะดูแบบมีความ cat cat แต่ตอนนี้มันจะดูมีความตุ๋ยนิดนึงเดี๋ยวต้องขอดัดขนตาก่อน ก็ปัดให้มันแบบจึ้งๆดูดิทุกคนดูขนตา มาสคาร่า Canmake คือที่สุดโนหนึ่ง ทุกคนดูขนตาที่เราได้จากการปัดมาสคาร่านะคะ คือเหมือนติดขนตาเลยอะ ขอสร้างแบบขนตาล่างปลอมๆตรงบริเวณหางนิดนึง ก็จะได้ตาประมาณนี้นะคะทุกคน จึงมากขอเติม glitter อีกนิดนึง ปัดแก้มจะใช้เป็น Happy Glow Rosy ของ MAC นะคะ ลงไปนิดนึง ลิปก็จะเป็นของ Chanel เบอร์ 63 นะคะ สีมันจะแบบมีความนูดๆตุ่นๆนิดนึง เมื่อกี้เจอมาสคาร่าคิ้วสีที่มันอ่อนกว่าอันเมื่อกี้เราลงขอปัดอีกหนึ่งรอบ ทาดาเสร็จแล้วนะคะลุคของเราในวันนี้เดี๋ยว ผมก็คือปล่อยธรรมดาเลย
On a cold night tonight.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ร้านบอนซี่สาขาใหม่อยู่ตรงสุขุมวิท 49 นะคะ อันนี้ก็คือ signature ของร้านเขาเลย แล้วก็ร้านนี้มันจะแบบแต่งเป็นแนวพรมสีแดง วันนี้เราก็เลยใส่เป็นชุดสีแบบโทนขาวดำมา สนใจหน่อยค่ะ เฮ้ย สาขานี้เขาก็มีตู้ถ่ายรูป sculpture ด้วยนะคะ มาถ่ายกันได้ นี่ เสีย มีผู้ชายมาขอถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าเห็นว่าวันนี้เฟนสวยจัด
เฮ้ยจะอยู่ได้ไหมอ่ะ
อุ้ยเริ่มยังเริ่มยัง
คือเริ่มแล้วเนี่ย
กล้องอยู่ไหนวะ เขาก็มองนี่อยู่
ตอนนี้นะคะ เราก็มาถ่ายรูปกันในตู้ ก็จะมีแบบไฟวงๆแบบนี้ ถ่ายแล้วเมื่อกี้ตลกมาก เดี๋ยวไปดูรูปกัน ไหนครับ
เฮ้ยพี่โจน่ากลัวมากเลยอ่ะพี่โจเหมือนไม่เหม็นเห็นแค่ตา
คนเยอะมากอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูเยอะ เพราะว่าเกรงใจคนอื่น แต่ว่าถ่ายรูปไปแล้วหนึ่งกลุ่ม ตอนนี้เราสองคนก็มาอยู่ที่ M Quartier นะคะ มาช้อปปิ้งเจเฟิร์นช้อปปิ้ง
ไปจ่าย
ฮ่าบ๊ายบาย ใบนี้คือใส่อะไรเอ่ย Celine แบบประหยัด ยังหลวมนิดนึงว่ะเจเฟิร์น อุ้ยแว่นสีนี้น่ารัก อุ้ยสวย เอาเลย ฮะ เฮ้ยแพงขึ้นมาเลยอ่ะ จากตอนแรกถูกอ่ะ เอาปะเออน่ารัก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยโคตรต๊าชอะ น้องคนนี้ก็น่ารัก โดนจ้า พวกทรงสร้อยนะคะ อันนี้ก็คือแบบใหม่ แล้วก็อันนี้คือแบบเก่า Alphabet ที่เป็นใส่บ่อยๆ ซึ่งเขาบอกว่าจะเลิกทำแล้วนะ ใครที่อยากได้ก็คือรีบมาตำเรามากินข้าวเย็นกันนะคะ วันนี้มากินอาหารญี่ปุ่น โอ้โห นี่เรามากันกี่คนอะ <laughs> โต๊ะใหญ่มาก โอเค ก็จบคลิป vlog ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็มาอัปเดตสีผมพาไปช้อปปิ้งใดๆนะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย